เอาแล้วค่ะ ประธานหอการค้าจัดหนักร้านสะดวกซื้อร่วมดิจิทัลวอลเล็ตนายทุนรวยซัดรัฐบาลเป๋าตังมีอยู่แล้วไม่ใช้ค่ะ นายสนั่นอังอุบลกุลค่ะประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะคะได้เปิดเผยถึงกรณีร้านสะดวกซื้อชื่อดังแห่งหนึ่งนะคะร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ตด้วยนะคะบอกว่าประเด็นร้านสะดวกซื้อเนี่ยถ้าออกมาเป็นระบบนี้นะคิดว่าร้านสะดวกซื้อเนี่ยได้ประโยชน์มากกว่าค่ะมันก็จะไม่ตรงกับสิ่งที่รัฐบาลเนี่ยตั้งใจจะทำตั้งแต่แรกค่ะ ประธานหอการค้านะคะได้บอกว่าการทำซุปเปอร์แอปค่ะมันก็ใช้เวลาเรามีเป๋าตังอยู่แล้วเนี่ยทำไมไม่ใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะแล้วก็แจกให้กับกลุ่มเปราะบาง สิบห้าถึงสิบหก ล้านคนนะซึ่งอยู่ในทะเบียนอยู่แล้วจริงๆเนี่ยสามารถทำได้ทันทีนะส่วนกลุ่มอื่นที่จะให้เนี่ยก็คิดว่าเราอาจจะทำเป็นช่วงๆไปนะเชื่อว่าประชาชนคงไม่ต่อว่ารัฐบาลค่ะจากกรณีที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นเลยนะว่าโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยจะเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนนะเพราะสามารถใช้เงินเนี่ยซื้อสินค้าในร้านสะดวกซื้อได้นะโดยเฉพาะร้านสะดวกซื้อชื่อดังนะนะหลังจากที่เมื่อวานนี้นะวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะนายพรชัยธีระเวชนะผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังค่ะในฐานะโฆษกของกระทรวงการคลังนะได้เปิดเผยว่าวันนี้เนี่ยคณะรัฐมนตรีนะได้มีมติเห็นชอบ กรอบหลักการโครงการดิจิทัลวอลเล็ตแล้วนะคะโดยโครงการนี้ค่ะ จะครอบคลุมประชากร ห้าสิบ ล้านคนนะซึ่งก็เป็นคนไทยอายุ สิบหก ปีขึ้นไปที่มีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยไม่เกิน เจ็ดหมื่น บาทนะซึ่งก็จะได้รับเงินผ่านแอปพลิเคชันที่รัฐบาลเนี่ยก็อยู่ระหว่างการพัฒนานะคะนำไปซื้อสินค้าได้ทุกประเภทค่ะยกเว้นอบายมุขบริการน้ำมันเชื้อเพลิงและก็สินค้าออนไลน์นะคะจากร้านค้าปลีกขนาดเล็กภายในอำเภอด้วยนะคะรวมถึงร้านสะดวกซื้อต่างๆนะในปั๊มน้ำมันด้วยนะคะสำหรับการคุ้มค่าในการดำเนินโครงการค่ะจะช่วยเติมเงินลงสู่เศรษฐกิจฐานรากนะก็คิดเป็นจำนวนเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจกว่า ห้าแสนล้านบาทค่ะแล้วก็คาดว่าจะทำให้ จี ดี พี เนี่ยโตประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะจากกรณีฐานอัปเดตเงื่อนไขการใช้ดิจิทัลวอลเล็ตนะก็จะแบ่งเป็น สอง ประเภทค่ะหนึ่งก็คือระหว่างประชาชนกับร้านค้านะสามารถใช้จ่ายกับร้านค้าขนาดเล็กค่ะที่รวมถึงร้านสะดวกซื้อขนาดเล็กในระดับอำเภอนะคะซึ่งก็มีแปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอนั่นเองนะคะโดยไม่รวมห้างสรรพสินค้าห้างค้าปลีกค้าส่งนะคะขนาดใหญ่ระดับประเทศและก็ระดับท้องถิ่นค่ะและจะต้องเป็นการจ่ายเงินแบบพบหน้ากันด้วยก็คือ face to face นั่นเองนะคะและข้อสองค่ะระหว่างร้านค้ากับร้านค้าค่ะโดยไม่กำหนดเงื่อนไขการใช้จ่ายเชิงพื้นฐานและไม่กำหนดเงื่อนไขการใช้จ่ายเชิงพื้นที่ระหว่างร้านค้ากับร้านค้านะในระดับอำเภอและก็ขนาดของร้านค้าด้วยนะคะซึ่งต่อมาค่ะทางด้านของนายสนั่นอังอุบลกุลค่ะประธานกรรมการหอการค้าไทยและก็สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะคะได้เปิดเผยถึงกรณีร้านสะดวกซื้อชื่อดังนะคะที่มีการร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ตด้วยนะคะบอกว่า เอกชนนะโดยเฉพาะหอการค้าเนี่ยพูดตั้งแต่แรกแล้วว่าการทำซูเปอร์แอปนะมันก็ใช้เวลาเรามีเป๋าตังอยู่แล้วทำไมไม่ใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะแล้วก็แจกให้กับกลุ่มเปราะบาง สิบห้าถึงสิบหก ล้านคนซึ่งอยู่ในทะเบียนอยู่แล้วเนี่ยจริงๆเนี่ยสามารถทำได้ทันทีนะคะส่วนกลุ่มอื่นที่จะให้เนี่ยก็คิดว่าเราอาจจะทำเป็นช่วงๆไปนะเชื่อว่าประชาชนเนี่ยคงไม่ต่อว่ารัฐบาลส่วนประเด็นร้านสะดวกซื้อเนี่ยอย่างเซเว่นนะที่ผู้สื่อข่าวเขาถามเนี่ยเหมือนจะเข้าเกณฑ์โครงการนี้ด้วยนะคุณสนั่นเนี่ยก็กล่าวว่า เราเนี่ยอยากเห็นว่า หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยนะคะกระจายไปถึงกลุ่มคนเล็กๆมากกว่านะโดยเฉพาะชุมชนนะคิดว่าอย่างซูเปอร์แอปอย่างร้านเล็กๆเนี่ยที่เราจะต้องเข้าไปอยู่ในระบบเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของภาษีนะคะเขาบอกว่าก็คิดว่าเขาเนี่ยก็ทำไม่ทันหรอกนะถ้าต้องการจะกระจายไปเนี่ยคิดว่ารัฐบาลเนี่ยก็จะต้องไปหาทางนะคะว่าจะเข้าถึงประชาชนได้ยังไงนะคะ
ที่ใช้บริการผู้ที่เดือดร้อนนะแล้วมาปรับอีกทีหนึ่งผมคิดว่าก็จะเป็นรูปธรรมแล้วก็ตรงประเด็นกับการแก้ปัญหาของเศรษฐกิจของประเทศไทยและความเดือดร้อนของประชาชนด้วยครับ
อย่างเช่นวันนี้นะคะกรณีท่านที่ได้พูดถึงเนี่ยต้องไปฟังประชาชนนะผู้ที่ใช้บริการผู้ที่เดือดร้อนนะแล้วก็มาปรับอีกทีหนึ่งคิดว่าจะเป็นรูปธรรมและก็ตรงประเด็นในการของแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของประเทศไทยนะคะแล้วก็ความเดือดร้อนของประชาชนด้วยค่ะ
ถ้าออกมาเป็นเป็นระบบนี้ผมคิดว่าร้านสะดวกซื้อก็ได้ประโยชน์ มากกว่านะครับซึ่งมันไม่ตรงกับ สิ่งที่รัฐบาลตั้งใจอยากจะทำตั้งแต่แรกนะครับ
สรุปว่าประเด็นร้านค้าสะดวกซื้อนะคะถ้าออกมาเป็นระบบนี้แล้วเนี่ยก็คิดว่าร้านสะดวกซื้อเนี่ยจะได้ประโยชน์มากกว่านะคะยังไม่ตรงกับสิ่งที่รัฐบาลเนี่ยตั้งใจที่จะทำตั้งแต่แรกค่ะแต่ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลนะของเขาดีกว่าให้เขาทำหน้าที่ไปนะคะอันนี้ก็เป็นเพียงความเห็นของประธานหอการค้าไทยนั่นเองนะคะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อให้ได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ